สวัสดีค่ะ ครูคริสค่ะ วันนี้เราจะมาคุยเรื่อง Mastermind อี พี สาม นะคะ อย่างที่ครูบอกเนาะ วันนี้หัวข้อที่เราจะคุยกันก็คือ เราจะ Vibration นะคะ เรายกระดับ Vibration ของเรายังไงให้มันดึงดูดเงินนะคะ ความมั่งคั่งให้มันพุ่งเข้ามาหาคุณ วันนี้ครูจะรวมเรื่องว่า Vibration มันสำคัญกับชีวิตเรายังไงนะคะ การคิดบวกไม่ใช่แค่คำพูดสวยๆนะคะ การคิดบวกมันมีพลัง มันยกระดับ Vibration เราให้เป็น Vibration ที่ดี มีพลังงานที่ดี แล้วก็ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตเรานะคะ อย่างที่ครูบอกว่าจิตใต้สำนึกเราอะค่ะ มันสำคัญเนาะ มันเก็บอะไรไว้มากมายนะคะ ไม่ว่าเหตุการณ์นั้นมันจะดีหรือไม่ดีนะคะ มันเกิดขึ้นกับชีวิตเราเนี่ย จากประสบการณ์ที่ผ่านมา หรือณปัจจุบันที่เราเจอเนี่ย ถ้าเราเก็บไว้แล้วเราเก็บเป็นความทรงจำที่ไม่ดี มันจะถูกจำลงใต้สำนึก จิตใต้สำนึกของเราอะค่ะ เวลาที่เราเจอเรื่องอะไรซ้ำๆนะคะ ผิดหวังซ้ำๆ หรือเราถูกสอนมาในสิ่งที่จากประสบการณ์นะคะ จากพ่อแม่เราประสบการณ์คนรอบข้างเรานะคะ มันทำให้เป็นความทรงจำที่ไม่ดีในจิตใต้สำนึกเรานะคะ ครูเข้าใจนะคะว่าหลายๆคนนะคะ ในทุกวันเนาะ ไม่ ไม่ต้องคนอื่นหรอก แม้แต่ครูเองนะคะ การทำที่เราออกไปทำงานไปอยู่ในสังคมในแต่ละวันนะคะ เราไม่สามารถที่จะทำให้ตัวเราเนี่ยเจอแต่เรื่องดีๆได้ตลอดหรอก แล้วก็อารมณ์เรามันก็มีผลกับเรื่องเหล่านั้นด้วยถูกไหมคะ เรื่องที่มากระทบเราเนี่ย มันก็คงจะทำให้เราคิดบวกอยู่ตลอดเวลาไม่ได้นะคะ ครูเข้าใจ การคิดบวกไม่ใช่ว่าเราจะต้องคิดเรื่องบวกตลอดเวลานะคะ เพียงแต่ว่าทริคที่ครูจะนำมาฝากในบทเรียนที่สามเนี่ยว่าความคิดบวกที่เรามีต่อเรื่องต่างๆนะคะ ไม่ว่าสถานการณ์ภายนอกมันจะเกิดขึ้นอะไรกับเรานะคะ เราแค่เปลี่ยนความหมายมันให้คิดบวกในเชิงบวกให้ได้นะคะ อย่างน้อยถ้าเราไม่สามารถเปลี่ยนความรู้สึกให้คิดบวกในขณะนั้นเลยได้เลยนะคะ เราก็ควรที่จะเรียกว่าอะไร รับรู้ ตระหนักรู้ รับรู้ว่าณตอนนั้นเรารู้สึกในเชิงลบขึ้นมา ให้เราจับความรู้สึกเราให้ได้นะคะ การคิดบวกมันเป็นเรื่องที่ดีนะคะ เป็นเรื่องที่ดี แต่ว่าถ้าเราไปพยายามกับมันมากไป อย่างเช่นสถานการณ์บางสถานการณ์ที่เข้ามาในชีวิตคุณเนี่ย คุณอาจจะบอกว่ามันไม่รู้จะคิดบวกยังไงอะครูนะคะ มันทำให้แต่ว่าดึงเราดำดิ่งลงไปนะคะ คิดบวกไม่ได้เลย พยายามไม่ได้เลยนะคะ ให้คุณแค่จับอะค่ะ สมมติว่าเกิดเรื่องอะไรมากระทบเรา เรารู้สึกโกรธ รู้สึกไม่พอใจนะคะ เราแค่จับมันให้ได้ จับเสร็จแล้ว เมื่อเราจับมันได้นะคะ เราอย่าปล่อยความคิดไปตามความโกรธ ความรู้สึกที่เกิดขึ้นกับสถานสถานการณ์นั้นๆที่มากระทบชีวิตเรานะคะ เมื่อเราจับมันได้ เราแค่บอกตัวเองนะคะ หายใจลึกๆ สอง ถ้าโกรธมากนะคะ หายใจเข้าไปหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม นะคะ แล้วใจเราจะนิ่งขึ้นนะคะ เสร็จแล้วเราใช้สติกับมันนะคะ ให้คิดว่าสถานการณ์เนี้ยที่มันเกิดขึ้นกับเรา มันดียังไงนะคะ หลายครั้งที่ครูบอกนะคะ บทก่อนๆหน้าหรือคลิปหลายๆคลิปที่ครูพูดถึงก็คือว่าให้เราคิดบวก หรือว่ามีความคิดที่ดีกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น เราตีความมันให้ได้ เราแค่เปลี่ยนความหมายมันเท่านั้นเองค่ะ มันไม่ใช่เรื่องที่ยากมากนักเนาะ มันอยู่ที่การฝึก ถ้าเราฝึกบ่อยๆ เราจะจับความคิดของเราได้ เมื่อไหร่ที่จับความคิดของเราได้นะคะ แปลว่าคุณชนะแล้วนะคะ ไม่ต้องถึงกับเปลี่ยนมันให้เป็นบวกในทันทีนะคะ เราแค่จับความคิดเราว่าขณะนี้เรารู้สึกยังไงกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วเราก็อยู่นิ่งๆให้ได้ ใจนิ่งๆให้ได้ ไม่ว่าสถานการณ์ข้างนอกจะมากระทบเรายังไงนะคะ ในเมื่อเราตั้งใจว่าเราจะฝึกเรื่องการ manifest หรือการเสก หรือเราจะสร้างโปรแกรมใหม่ๆเข้าไปที่จิตใต้สำนึกเรา เพราะฉะนั้นทุกเรื่องที่เกิดขึ้นภายนอกนะคะ มันจะต้องมีผลกับเราน้อยที่สุด หรือเราสามารถเปลี่ยนความหมายมัน เช่นอะไร สมมุติว่าคุณอยู่ในสถานการณ์ที่เบื่องาน สมมติคุณเบื่องานอยากได้งานใหม่ คุณต้องไปทำงานทุกวัน แล้วคุณก็มานั่งคิดว่าคุณอยากได้งานใหม่ คุณอยากได้งานใหม่ แทนที่คุณจะคิดว่าความคิดในเชิงบวกคืออะไร อาจจะคิดว่าการที่เราหางานใหม่เพื่อเราจะได้มีประสบการณ์ใหม่ๆนะคะ ไม่ใช่ไปหางานใหม่เพราะว่าฉันไม่ชอบสิ่งแวดล้อมในที่ทำงานแล้ว เพื่อนร่วมงานทำให้เราไม่มีความสุข หรือเจ้านายไม่โอเคนะคะ พอเราคิดแบบนี้ พอเราคิดแบบนี้นะ ต่อให้เราได้งานใหม่ เราก็จะไปเจอสถานการณ์แบบเดียวกันนะคะ เปลี่ยนแค่ที่ทำงานค่ะ เพราะฉะนั้นการที่คุณอยากได้งานใหม่ คุณต้องคิดว่าคุณจะได้เติบโตขึ้น อย่าไปคิดว่าคุณเกลียดคนนั้นคนนี้แล้วคุณถึงต้องไปอยู่ที่อื่นนะคะ เพราะความทรงจำแบบเนี้ยมันจะถูกฝังไปในจิตใต้สำนึกเรานะ ถ้าคุณคิดว่าการเปลี่ยนที่ทำงานของคุณ เพราะว่าเพื่อนร่วมงานคุณไม่ดี คนรอบข้างคุณไม่ดี เจ้านายคุณไม่ดี สุดท้ายแล้วต่อให้คุณได้งานใหม่ คุณก็จะไปเจอสถานการณ์เดิมในที่ใหม่ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าจิตสำนึกคุณนะคะ มันไม่ได้เปลี่ยนโปรแกรมใหม่ มันยังจำว่าที่ทำงานไม่ดี มีเจ้านายไม่ดี มีเพื่อนร่วมงานที่นิสัยแบบนี้ที่เราไม่โอเค สุดท้ายแล้วมันจำอยู่ในนี้ พอได้ที่ใหม่ ก็ยังไปเจอคนลักษณะนี้อยู่นะคะ มันก็เป็นวงจรอยู่อย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณจะเปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิตสักอย่าง คุณต้องคิดในแง่ดี อย่างที่ครูบอกว่าคิดบวก คิดบวกก็คือคิดว่าการที่คุณอยากได้งานใหม่ เพื่อให้คุณได้เติบโตในชีวิต มีประสบการณ์มากขึ้น เนี่ยค่ะ ความคิดเชิงบวกนะคะ เปลี่ยนงานเพราะเรื่องพวกนี้ อยากก้าวหน้าขึ้น อยากมีรายได้มากขึ้น อยากให้ตัวเองเก่งมากขึ้น ก้าวหน้ามากขึ้น เราคิดแบบนี้ได้นะคะ ถ้าเราจะเปลี่ยนงานนะคะ นี่คือการเปลี่ยนโปรแกรมจิตของเราในใต้ในจิตใต้สำนึกเรานะคะ ให้มันดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา ทีนี้ถ้าคุณคิดได้แบบนี้นะคะ คิดในเชิงบวกว่าเราอยากได้ประสบการณ์ใหม่ๆ อยากก้าวหน้าในชีวิตการงาน พองานที่จักรวาลเขาส่งมา มันจะเป็นงานที่ดีนะคะ คุณไปอยู่แล้วคุณจะมีความสุข เพราะว่าคุณไม่ได้จำบาดแผลแย่ๆ หรือจำอะไรที่มันแย่ๆ โปรแกรมเก่านะ ครูเรียกว่าโปรแกรมเก่า ติดตัวไปอยู่ในที่ใหม่นะคะ ถ้าคุณไม่สามารถที่จะสลัดเรื่องพวกนี้ได้ คุณจะไปเจอคนลักษณะเดิม เหตุการณ์ลักษณะเดิม เปลี่ยนแค่ตัวละครในที่ทำงานใหม่นะคะ หรืออ่ะในเรื่องของอะไรความรักนะคะ ความรัก ความรัก เราคิดในแง่บวกยังไง สมมติว่าเสียใจอกหักมา มีความรักกี่ครั้งก็ไม่ประสบความสำเร็จ อกหักในเรื่องเดิมๆ ซ้ำๆ เลิกกับคนนี้ไปเจอกับคนนั้น ก็ยังเป็นเหตุการณ์เดิม เนี่ยค่ะ นี่คือผลจากจิตใต้สำนึก แล้วก็การไม่คิดบวกของเรานะคะ เวลาที่เราเจอเรื่องอะไรซ้ำๆ ให้เราคิดเลยค่ะว่ามันมาจากอะไร มันมาจากการที่เราโฟกัสเรื่องเดิมๆซ้ำๆ เวลาที่คุณผิดหวังมาครั้งหนึ่ง สมมุติว่าคุณผิดหวังจากความรักครั้งนี้นะคะ เจอเรื่องสถานการณ์แบบนี้ เสร็จแล้วพอคุณไปเจอความรักครั้งใหม่ คุณมักจะคิดไปล่วงหน้าเลยว่า เดี๋ยวคนนี้ก็เป็นเหมือนครั้งก่อนนะคะ นี่แหละ นี่คือบาดแผลหรือความทรงจำในจิตใต้สำนึกเรา ที่เราไม่คิดในเชิงบวกนะคะ การที่คุณออกจากความสัมพันธ์นะคะ การคิดในเชิงบวกแบบไหน เราต้องคิดว่า การที่เราจบความสัมพันธ์กับใคร แปลว่าพลังงานของเขาไม่เท่ากับเรา เรามีโอกาสที่จะได้ไปเจอคนใหม่ๆที่ดีกว่า คนที่เหมาะสมกับเรามากกว่า คนที่ดูแลเราได้ดีมากกว่านะคะ เราต้องเปลี่ยนมาคิดเชิงบวกแบบนี้นะคะ เวลาที่เราเจอบาดแผล เรื่องอะไรมา ความรู้สึกไม่สมหวัง ความรู้สึกเจ็บปวดนะคะ ให้เราพยายามเปลี่ยนความหมายมันนะคะ เปลี่ยนความหมาย มันก็จะก็คือเหมือนกับเราให้เรานึกถึงอย่างนี้ค่ะ อย่างที่ครูเคยบอกนะคะ จิตใต้สำนึกเราอะค่ะ มันเหมือน อะไร แผ่นดิน แผ่นดินนะคะ สิ่งที่เราเก็บเข้าไปในแผ่นดิน สมมุติว่าเราหว่าน เมล็ดพันธุ์ลงไปในดินเพื่อให้มันเกิดออกมาเป็นต้นไม้ ถูกไหมคะ จิตใต้สำนึกเราคือแผ่นดิน สิ่งที่เราปลูกเป็นเมล็ดพันธุ์เข้าไปก็คือ ความคิดโปรแกรมที่เราใส่เข้าไป ความทรงจำที่เราใส่เข้าไปที่เกิด จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตเราในทุกๆเรื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักที่ครูยกตัวอย่างเมื่อกี้นี้ว่าถ้าเราจำมัน เราหว่านเมล็ดพันธุ์ที่ดี เรารู้สึกว่าความการเปลี่ยนความรัก หรือเปลี่ยนความสัมพันธ์ของเรานะคะ หรือจบความสัมพันธ์กับคนนี้มันเป็นเรื่องที่ดีที่ทำให้เรามีโอกาสได้ไปเจอคนใหม่ๆที่เหมาะสมกับเรามากกว่า เพราะฉะนั้นเมล็ดพันธุ์ที่หว่านลงไปในดินมันจะเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดี มันจะเติบโตมาเป็นสิ่งที่ดีงาม นั่นก็แปลว่าตัวเรานะคะ เราเปลี่ยนตัวเราให้เป็นแม่เหล็กดึงดูดความโชคดี หรือความมั่งคั่งในทุกๆเรื่อง หรือแม้แต่เรื่องการเงินก็เหมือนกันนะคะ เวลาที่เราเจอปัญหาความท้าทายอะไรก็แล้วแต่ ส่วน ส่วนใหญ่นะคะ คนที่เจอ เวลาเจอปัญหาความท้าทาย คนส่วนใหญ่ทำยังไง คนส่วนใหญ่ก็มักจะวิตกกังวลเครียดอยู่อย่างนั้นนะคะ คิด พอเกิดปัญหาขึ้นมาปุ๊บ ทำอะไรก่อน คิดก่อนเลยว่า จะแก้ปัญหายังไง ถูกไหม นี่คนส่วนใหญ่ครูก็เคยเป็นนะคะ จะแก้ปัญหายังไง แล้วมันก็จะคิดวนๆอยู่ในหัว เสร็จแล้วยังไง มันก็ไม่ได้หนทางที่มันจะรักษา หรือจะแก้ปัญหา ยิ่งเราโฟกัสกับปัญหามากขึ้นเท่าไหร่ มันก็ยิ่งหาทางออกไม่ได้นะคะ สิ่งที่ครูจะบอกก็คือว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันเกิดปัญหาความท้าทายในชีวิตคุณ สิ่งที่คุณต้องทำก็คือ ไม่ใช่ไปพยายามแก้ปัญหาในขณะที่ สภาวะจิตของคุณไม่พร้อมนะคะ คุณคิดยังไงมันก็ไม่ออก นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเปลี่ยนคือความคิดคุณนะคะ เปลี่ยนยังไง เปลี่ยนว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับเรา มันมีข้อดียังไงนะคะ มันทำให้เราเติบโตขึ้นไหม อย่าเพิ่งไปพยายามคิดแก้ปัญหา รับรู้ปัญหาก็พอ แล้วก็ คิดว่ามันดีกับเรายังไง แล้ว เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม หนทางมันจะมาเอง ถ้าคุณมีสติ กับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ หยุดหายใจ ลึกๆนะคะ เวลาที่เกิดปัญหา หายใจลึกๆ แล้วคิดมีสติกับมัน แค่รับรู้ว่าอ้อปัญหานี้มันเกิดขึ้นนะ แต่ไม่ต้องพยายามไปคิดวนคิดซ้ำว่าจะแก้ปัญหายังไงในขณะนั้นนะคะ สมองเราอะค่ะ เวลาเจอปัญหาอะไรเฉพาะหน้า แบบมาฉุกเฉินด่วนๆ เรามักจะคิดอะไรไม่ออกนะคะ ในเมื่อมันไม่ใช่ปัญหาที่คอขาดบาดตายมากๆ ที่จะต้องแก้เดี๋ยวนั้น จะต้องคิดให้ออกเดี๋ยวนั้นนะคะ คุณก็แค่นิ่ง มีสติกับตัวเอง รับรู้ปัญหา แล้วก็ทำใจให้สงบก่อนนะคะ เสร็จแล้วพอใจคุณสงบแล้วเนี่ย เดี๋ยวมันจะมีหนทางเข้ามา จากทางไหนก็ไม่รู้มากมายนะคะ ครูเรียกมันว่าอาจจะเป็นจักรวาลส่งมา จักรวาลในที่นี้ก็คือพลังพิเศษอะไรบางอย่างที่มันส่งมาให้เรานะคะ จักรวาลในที่นี้มันไม่ใช่เวทมนต์หรือสิ่งมหัศจรรย์อะไร มันคือพลังงานนะคะ พลังงานที่ดีกฎมันมีแค่นี้เลยคือ ถ้าตัวเรามีพลังงานที่ดี เรื่องดีๆมันจะเข้ามา ไม่ว่าจะเข้ามาด้วยวิธีไหนเราไม่ต้องสงสัยนะ มันไม่ใช่หน้าที่เรา เมื่อไหร่ที่ระดับพลังงานเราไปจับกับสิ่งที่ดี สมมติว่าสิ่งที่ดีอยู่ตรงนี้ พลังงานเราอยู่ตรงนี้ ความคิดเราเมื่อเราคิดในแง่บวก คิดบวกอย่างที่ครูว่านะคะ พลังงานเรามันจะจูนมาเท่ากับทางแก้ปัญหาตรงนี้นะคะ ระดับพลังงานมันเท่ากัน มันจะดึงดูดเข้ามาหากัน ทุกเรื่องมันจะถูกแก้ปัญหาโดยธรรมชาติ โดยพลังงาน พลังงานที่เราไปดึงดูดมานะคะ ครูถึงบอกว่าเมื่อไหร่ที่เราเป็นพลังงานบวก พลังงานดีๆ ตัวเราจะมี vibration ที่ดี การที่เราจัดการกับความคิดหรือจิตของเราได้นะคะ ไม่ว่าเรื่องอะไรจะมากระทบ มันไม่มีผลกับเรา เรานิ่งให้ได้แค่รับรู้ แต่เราไม่ปล่อยอารมณ์เราไหลไปตามมันนะคะ เขาบอกว่าตัวเราเราควรจะทำตัวให้เหมือนน้ำนะคะ เป็นยังไง เหมือนน้ำยังไง เวลาให้คุณสังเกตนะ น้ำอะค่ะ น้ำมันก็จะไหลของมันไปทางเดียว ถูกไหม ไหลลงสมมติว่าอ่ะครูบอกว่าน้ำมันไหลลง ให้สังเกตเหมือนน้ำในลำธารนะคะ มันไหลไปตามทางไป เจอก้อนหิน มันก็ไม่ได้พยายามไปยกก้อนหินออกถูกไหม มันไม่ได้ยกก้อนหินออกให้พ้นทางนะคะ มันก็จะหาทางหลบก้อนหินแล้วก็วิ่งลงไปด้านล่างเหมือนเดิม ถ้ามันตั้งใจว่ามันจะไปข้างล่างนะคะ โดยลงไปข้างล่างอย่างนี้ มีก้อนหินอยู่ น้ำมันไม่ได้ยกหินออกให้พ้นทางนะคะ มันก็จะวิ่งหลบซอกแซกลงไปจนได้นะคะ เขาถึงเปรียบเราว่าเวลาเรามีปัญหาให้เราทำตัวเหมือนน้ำนะคะ ทำตัวเหมือนน้ำ ไปที่ไหนก็ได้ เจอปัญหาอะไรก็ผ่านไปได้ นะคะ ด้วยความสงบนิ่ง นะคะ น้ำ เขาก็จะไปตามทางของเขา ต่อให้มีอะไรมากีดขวาง เขาก็สามารถหลบเลี่ยงและไหลลงไปสู่เส้นทางของเขาได้ นะคะ ก็ เขาก็จะเปรียบเหมือนให้ตัวเราอะ เวลาที่เราเจอปัญหาอะไร เราไม่จำเป็นต้องไปชนหรือปะทะ นะคะ ไม่จำเป็น เราแค่เปลี่ยนความหมายมันนั่นแหละ ก็คือการหลบเลี่ยงเพื่อเราจะไปสู่เป้าหมายของเรา เส้นทางของเราได้ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องบาดเจ็บนะคะ การที่เราได้อะไรมา มันไม่จำเป็นที่คนอื่นจะต้องเสียไป เราถึงจะได้มานะคะ เหมือนในเรื่องของความร่ำรวยอะค่ะ หลายคนคิดว่า เงินในโลกนี้มีจำกัด มีคนรวยก็ต้องมีคนจน มีคนหนึ่งได้ขึ้นมา สมมติว่าคุณนึกถึงว่าเงินมันมีจำกัดใช่ไหม เงินมันมีจำกัดเวลาคุณจะไปทำธุรกิจอะไร คุณก็ กลัว เกิดความกลัวขึ้นมาก่อนเลย อันนี้คือทุกคนเป็นนะคะ เวลาที่สมมติว่าคุณเป็น พนักงานประจำอ่ะ เป็นพนักงานเรื่อยเลย พนักงานประจำ ทำงานประจำอยู่ เสร็จแล้วคุณรู้สึกว่า คุณอยากที่จะ มีรายได้เพิ่มขึ้น อาจจะคิดมาในหัวแล้วว่า อยากทำธุรกิจสักอย่างหนึ่ง เพื่อให้มีรายได้มากขึ้นนะคะ พอจะเริ่มธุรกิจอะไรสักอย่าง ยังไม่ทันเริ่มเลยนะ กลัวไปแล้ว กลัวไปว่า ทำไปจะขาดทุนไหม จะโน่นจะนี่ไหม นี่คือความกลัว ความคิดในเชิงลบนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะคิดว่า ทำไมเราไม่คิดว่าธุรกิจที่เราจะทำ มันจะต้องไปได้สวย ถ้าเรา ถ้าเราคิดแบบเนี้ย คือไม่ว่าปัญหาอะไรมันจะเกิดขึ้นข้างหน้า เราก็ให้ไปเจอมันก่อน แล้วค่อยแก้ปัญหาไปทีละอย่างนะคะ ส่วนใหญ่เราจะคิดถึงปัญหาไปก่อน ไม่ว่าเราจะทำอะไรถูกไหม ทั้งที่ปัญหามันยังไม่เกิด พอเราคิดจะทำอะไรสักอย่าง แล้วบอกว่าเดี๋ยวเราต้องเจอปัญหานี้ พอจากนั้นไปอะไรก็กลัว แล้วก็เลยไม่ทำมันเลย เพราะว่าไม่อยากเจอปัญหา เนี่ยค่ะ มันทำให้ฉุดรั้งความสำเร็จของเราอะค่ะ ในทุกๆเรื่องนะคะ ทุกๆเรื่องที่มันเกิดขึ้น เวลาที่เราคิดจะทำอะไร อย่างเช่นหลายคนจะบอกว่าทำในสิ่งที่รัก ไม่สามารถทำเงินได้ ครูจะบอกว่า มันไม่จริงนะคะ มันไม่จริงเลย ถ้าเราจะต้องทนทำงาน อะไรที่เราไม่รักเพื่อให้ได้เงิน สุดท้ายแล้วมันจะเกิดคำว่า เบิร์นเอาท์ นะคะ อย่างที่เราพูดกันว่า เบิร์นเอาท์ เพราะอะไร คุณไม่รักในงานที่คุณทำนะคะ มันก็เลย เบิร์นเอาท์ แล้วยังไง ได้เงินมาแล้วมีความสุขไหม รู้สึกว่าไม่รวยอยู่นั่นแหละ ทั้งที่บางทีก็เงินเยอะแล้ว จากการทำงานหนักของคุณที่คุณคิดว่าทำงานหนักแล้วคุณจะรวย จริงๆแล้วคีย์มันมีอยู่แค่นิดเดียวนะคะ ไม่จำเป็นต้องทำงานหนักก็รวยได้ คุณต้องเปลี่ยนที่ใจคุณก่อนนะคะ ถ้าคุณคิดว่า เงินมันหาง่ายนะคะ เปลี่ยนโปรแกรมเก่า โปรแกรมเก่าเราชอบคิดว่าเงินมันหายาก ถ้าเราคิดว่าเงินมันหาง่าย มันมาจากทุกทิศทุกทางนะคะ มันไม่จำเป็นที่ใครจะต้องเสียแล้วเราถึงจะได้นะคะ ถ้าเราทำธุรกิจเราจะสังเกตว่ามันจะมีเงินเข้ามาตลอด เราไลฟ์ ขายของนะคะ บางวันเราอาจจะได้บ้างไม่ได้บ้าง แต่เราจะไม่ใช้สิ่งเหล่านั้นมาบั่นทอนชีวิตเรานะคะ อย่างเช่นสมมุติเมื่อวานคุณทำธุรกิจออนไลน์ คุณไลฟ์สด ลูกค้าเข้ามาเยอะมาก คุณขายได้สมมุติ ปิดยอดไปที่แสนหนึ่ง พอมาวันนี้คุณไลฟ์ปั๊บ คนดูแทบไม่มีเลย ยอดขายก็ไม่ออกเลยนะคะ สมมติ ทีนี้เป็นยังไง ความรู้สึกคุณดำดิ่งบอกว่าเมื่อวานได้ตั้งแสนหนึ่ง วันนี้ไม่ได้เลย คุณรู้สึกดาว แล้วคุณก็คิดว่าคุณไม่ทำและธุรกิจเนี้ย เนี่ยค่ะ ความคิดในเชิงลบนะคะ จริงๆคุณจะควรจะเปลี่ยนความคิดของคุณเป็นความคิดในเชิงบวกนะคะ ต่อให้เมื่อวานคุณได้แสน วันนี้คุณอาจจะไม่ได้สักออเดอร์ แต่คุณทำงานด้วยความสุขค่ะ คุณจะไม่รู้สึกอะไรกับสิ่งนี้ คุณทำ คุณคิดว่าคุณขายของ คุณทำธุรกิจแล้วคุณมีความสุข คุณไม่จำเป็นต้องมาตั้งเป้าทุกวันว่าถ้าวันนี้ได้น้อยกว่าเมื่อวานคือคุณล้มเหลว มันไม่ใช่นะคะ คุณต้องเปลี่ยนสภาวะจิตของคุณนะคะ ให้ อยู่ใน อยู่ได้ในทุกสถานการณ์ที่มันเกิดจากโลกภายนอกนะคะ แล้วจิตคุณจะสงบนะคะ เมื่อไหร่ที่จิตคุณสงบนะคะ คุณอยู่เฉยๆ คุณไม่ต้องเครียด กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นภายนอก อย่างที่ครูยกตัวอย่างว่าเป็นเรื่องยอดขายน้อยลงนะคะ ไลฟ์แล้วยอดขายน้อยลงวันนี้ คุณก็ คิดว่าเออดีเว้ย วันนี้คุณก็ได้มาไลฟ์มาบอก แนะนำสินค้าคุณให้ลูกค้าได้รู้จักนะคะ ใครจะไปรู้ว่าวันนี้ที่ยอดมันไม่เกิด วันต่อไปยอดมันอาจจะมากกว่าเมื่อวานก็ได้นะคะ เมื่อไหร่ที่ยอดเข้ามาคุณก็ใจฟูก็ดีแล้วค่ะ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่คุณมียอดเข้ามาให้ขอบคุณทุกยอด ขอบคุณทุกยอด ทุกยอดที่เข้ามา เงินทุกบาทที่เข้ามานะคะ และขอบคุณ คนที่มาดูไลฟ์คุณทุกคน ไม่ว่าจะมีหรือไม่มีนะคะ มีเท่าไหร่มากน้อย นั่นถือว่าคุณขอบคุณที่เขามาสนใจสินค้าของคุณนะคะ อ่านะคะ ลูกชายคุณลูกชายครูเขาสนับสนุนคำพูดของครูนะคะ อ่ะ ทีนี้ เห็นไหมคะ อย่างที่ครูบอกนะคะว่าเมื่อไหร่ที่เราคิดบวกเนี่ย ตัวเรานะคะ จะเปลี่ยน เป็นแม่เหล็กดึงดูด ทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาในชีวิต ทุกสิ่งทุกอย่างในที่นี้ก็คือความโชคดี เงินทองหลั่งไหลมานะคะ แค่เปลี่ยนนิดเดียวค่ะ เปลี่ยนที่จิตเรานะคะ จิตใต้สำนึกเราอะค่ะ เปลี่ยนเอาโปรแกรมใหม่ๆเข้าไป คิดในเชิงบวก เปลี่ยนความหมายสถานการณ์ที่มันไม่ดี ที่เราเคยตีความหมายว่ามันไม่ดี ให้มันดี หรืออย่างน้อยถ้าไม่สามารถคิดบวกได้ ก็แค่ คิดว่า มันมีความหมาย ในทางที่ดีอะไรกับเรากับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ โอเค วันนี้นะคะ ครูก็ให้หลักคิดไปแล้วนะคะว่าการคิดบวกกับทำตัวเองให้เป็นแม่เหล็ก ดึงดูดความมั่งคั่ง ดึงดูดเงินเข้ามา เราทำยังไง เราเปลี่ยนความคิดยังไงนะคะ อย่างที่ครูบอกว่าจิตใต้สำนึกเราอะค่ะ เขาจำทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าเราจะตีความสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในชีวิตเรา ในแง่ว่ามันดีหรือมันไม่ดีนะคะ ครูถึงอยากให้ทุกคนเนี่ยเปลี่ยนความคิด เปลี่ยน การตอบโต้กับสถานการณ์ที่เข้ามาให้เป็นความคิดในเชิงบวก หรืออย่าง ดีที่สุดก็คือว่าถ้าคุณไม่สามารถเปลี่ยนมันให้เป็นความคิดในเชิงบวกได้ ก็แค่ไม่มีความรู้สึกกับมันนะคะ อย่าปล่อยอารมณ์ให้มันแย่ไปเรื่อยๆนะคะ สุดท้ายแล้ว ถ้าคุณจำแต่เรื่องแย่ๆเข้ามาในชีวิต มันจะกลายเป็นโปรแกรมที่อยู่ในจิตใต้สำนึกคุณ แล้วมันก็จะเป็น vibration แย่ๆ ไปดึงดูดเรื่องแย่ๆเข้ามาในชีวิตนะคะ วันนี้ครูขอฝากไปแค่นี้นะคะ ขอให้ทุกท่านทุกคนที่ติดตามครูแล้วมาเรียนในวันนี้นะคะ ลองไปฝึกตัวเองนะคะ แล้ว มาคอมเมนต์บอกครูหน่อยว่าไปฝึกแล้วนะคะ เจอสถานการณ์ที่มันเป็นเชิงลบที่เราเคยมองว่าเป็นเชิงลบ แล้วเราเปลี่ยนให้มันเป็นความคิดในเชิงบวก หรือคิดว่ามันดีกับเรายังไงแล้วมันทำให้เรารู้สึกยังไงบ้าง สถานการณ์มันดีขึ้นไหม จิตใจเราดีขึ้นไหมนะคะ ขอบคุณค่ะ